เฮ้ยโจรนี่หว่ามาจากไหนวะโจรเหรอโจรเหรอปล้นหมู่บ้านเหรอไม่มีทางหรอกเว้ยนอกจากฉัน golem ยังอยู่ถ้าฉันกับ iron golem ยังอยู่แกปล้นไม่ได้เว้ย อ่า อะไรอะไรอะไร อะไรเอออ้าวชุดเกราะหรือไงวะชุดเกราะล่องหนเหรอ โอ้ดาบจะพัง มา มาดิครับนอนๆ โอ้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  โอ้ย โอ้ย หมัดก็เอาอยู่ หมัดก็เอาอยู่ ก็เอาอยู่หมัดก็เอาอยู่ โอ้หมัดนี่เราหมัดของเรานี่มันแข็งจริงเลยฮะ หมัดเราแข็งจริงๆ โอ้ยดาบอะไรวะเนี่ยดาบแตกไปแล้ว และเราก็มีตังค์แค่หนึ่งบาทเลยนะ อ๋อแต่ก็ดีกว่าไม่มีอะไรเลยแล้วกัน หมู่บ้านอีกหลังนึงเออ iron golem ก็มีตั้งหลายตัว เออ กลับบ้านดีกว่าเรา เออ แล้วจะมีอะไรกินบ้างวะเนี่ยนอกจากแอปเปิลทองของเรา เออ โอเค ไปดีกว่า นั่นไงบ้านของเราอยู่ตรงนู้น โอ๊ยอะไรอะฮะ อะไรวะเนี่ย โย่ มีดาบเพียบเลยสวัสดีครับคุณลูกค้าเอาลุงดาบพวกนี้ทั้งหมดเท่าไหร่อ่ะหนึ่งบาทหมดเลยครับ อ่ะเอ้าอย่าบอกนะว่าดาบเออันนี้ด้วย netherite แล้วก็ชุดเกราะ netherite ไม่อันนั้นหนึ่งล้านบาทฮะหนึ่งล้านบาทใช่อันนั้นหนึ่งล้านบาทด้วย เออดาบเพชรเนี่ยลุง อันนั้นหนึ่งบาทเหมือนกันครับคุณลูกค้า โอเคครับผมโอ๊ย แป๊บนะ โอเคครับผมเอาดาบเพชรครับลุง ขอบคุณมากที่ให้บริการครับคุณลูกค้า ครับลุง โอ้ย อยากได้ดาบเอ่อ netherite ว่ะ ต้องทำยังไงวะ อืม ต้องทำยังไงวะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ บ้านเราเฮ้ย เอ้ยเดี๋ยวนะไม่ใช่บ้านเรา หมู่บ้านข้างๆมีไอ้ร้านขายไม้อยู่นี่ว่าเออถ้าเราตัดต้นไม้ไปหลายๆต้นแล้วเราเอาเงินอะไปซื้อเนี้ย เอไม่ดีกว่ามั้ง อ่ะขอตัดสินใจดูอีกสองอาทิตย์ด้วยกัน <laughs> สองอาทิตย์อะไรมานานเกิน อ่ะโอเค ตอนนี้ออกไปเออ เหมือนในบ้านเราจะไม่มีอะไรกินแฮะ ล่าสัตว์กันดีกว่า โอเคเรียบร้อย เฮ้ยฟักทอง เอาไปด้วยแล้วกัน เออฟักทองนี่ก็พอมีประโยชน์อยู่นะ เก็บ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 มาเก็บมาเก็บมา ว้าวได้ตั้งห้าลูกนะ โอ้ถึงฉันแต่ไม่ค่อยชอบกินฟักทองก็เถอะนะ มาใส่บนหัวได้ เอาลืมไปไม่ได้ อ้าว โอ้ iron golem สู้กับ monster ยังหนัก เอาละมา เฮ้ย ขโมยข้าวได้ปะเนี่ยโอ้ยไม่เอาดีกว่าขโมยเป็นสิ่งไม่ดี เอาล่ะมาเจ้าหมูน้องหมูสุดน่ารัก น่ารักน่ารัก โอเค มันน่ารักแต่เสียดายที่ต้องทำลายที่ต้องฆ่ามันนะนะ เอาละแต่เราต้องเอาอาหารพวกนี้ไปไปเอ่อ ไปทำเอ่อกับข้าวเออทำกับข้าว เอาเอาเอาเลือกเอาเอา คิดยังไงว่าใช้เนื้อตี โอ้ย ใช้เนื้อตีพวกมันคิดยังไงวะ เนื้อมันแข็งมาก มาดีมาดีครับนอน โอ้ยจะมืดแล้วสินะ เอาละ ที่เราต้องทำงานทั้งวันทั้งคืนนี่ใช่ไหมเนี่ย โอเคงั้นเราแค่นี้ก่อนแล้วกัน เออ โอเคงั้นเดี๋ยวเราทำทั้งวันทั้งคืนเลยดีกว่าอยู่ไปเพื่อพี่ iron golem โอเคส่วน iron golem คนนี้เอาไงดีวะเนี่ย ตัวจะแตกเป็นตัวจะแตกอยู่แล้ว ก็เราควรทำรายได้อะไรดีวะเนี่ย โอเค มาไอ้แกะ ไอ้แกะสุดน่ารักอุ้ยดาบเพชรนี่ damage แรงชะมัดเลย damage แรงชะมัดเลย อืมเราเอาข้าวเราไปขายดีปะเนี่ย แป๊บนะ เอาไก่ด้วยดีกว่าแล้วก็ชอบกินไก่ทอดนะเว้ย มา เออหรือว่าฟาร์มของทั้งวันทั้งคืนดีวะเนี่ย โอ้พระอาทิตย์ตกดินแล้วเอ้ย อ้าวอะไรเนี่ย การล่าสัตว์เป็นสิ่งไม่ดีห้ามทำตามว้าว ของฟรีมีในโลก เอาละตอนนี้ก็ค่ำมากละ เราเอาเอาไปขายเอ้ยขี้เกียจทำอาหารว่ะเอ้ย creeper เหรอ เออ โอเค งั้นฆ่า monster ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพี่ iron golem แล้วกัน เอ้ยเดี๋ยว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 ใจเย็นคำน้อง ใจเย็นคำนั้นนอนโอ้โห จะไม่ให้ผมจะไม่ให้ผมทำโอกาส ข้าวเลยนึงไงฮะ โอเค เอาละข้าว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  ข้าวข้าวข้าว โว้ชิบหายแล้ว ใจเย็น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  โลจะแตกไปเนี่ย อุ้ยอุ้ย เดี๋ยวมันมีโจมตีเข้ามาจากด้านหลัง โอเค ชาวบ้านนอนเดี๋ยวเข้า เออขอเข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อนครับนอนนอน เฮ้ย เฮ้ย อ๋อไม่ได้เกิดบั๊ก ไปไปเข้าบ้านเข้าบ้าน เนื้อเน่า โอเคเนื้อเน่า เฮ้หรือว่าโอ้ยบ้านเรามีลาวาซะด้วย เอาละ คงจะดีถ้าเราเอาฟักทอง เออ ไงดีวะอุ้ยชิบหาย เอาละมายังเอาอยู่ครับ โอ้โหอะไรวะน่ะ สองพ่อลูกเหรอ เฮ้ยไม่โอ้ยไม่ สองต่อหนึ่งเหรอโอ้โหแฟร์มาก แฟร์มากแฟร์มาก อ้าวไอ้หนูหนีไปไหนไอ้หนูไอ้หนุ่มไอ้หนูโอ้โห ไอ้ระเบิดกันตายไปเนี่ยโอ้โห เอาล่ะมายังเอาอยู่ ถึงบ้านเราจะไปด้วยแล้ว โอ้ไอ้นี่ไอ้นี่อันตรายนะเนี่ยไอ้นี่อันตรายนะเนี่ย โหอันตรายนะเนี่ย เออ Enderman เหรอ เสียงว้าวแบบนี้โอ้โห โอเคเราต้องหาทางเก็บเงินซื้อดาบนั่น วิมาดีไอ Enderman นี่แน่ เอาหายไปไหนอะเชียบ มาดิ เอาอยู่ไหน เอา แน่นี่มึงอย่าวาร์ปดิวะ เฮ้ย อยู่ไหนเนี่ย ว้าวว้าวใจเย็นใจเย็น Ender Pearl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  วัดโถไม่มี โอ้ไม่นะฟาร์มที่ฉันปลูกไว้เอ้ยไม่ โอเค เอาละ เราต้องหาทางเก็บเงินซื้อดาบนั้นให้ได้อะ หืมอะไรวะเนี่ย ขวานอยู่ไหนขวานขวานไอ้นี่อันตรายนะเนี่ย โอ้ยมึงอันตรายวะ เหี้ยอันตรายวะ โอ้โห มากี่ตัวแน่เนี่ย หืม ตรงนี้พนัก creeper ไม่ระเบิด โอ้ย เมื่อกี้ดับแครอทนี่หว่า โอ้ไอ้นี่ damage ไม่ค่อยแรงเลยเนี่ยโอ้โห ไม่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 หนีก่อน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 ใจเย็นครับนอนใจเย็นครับน้อง ขอกินก่อนขอกินก่อนโอ้โหไอ้ skeleton นี่ก็อันตรายนะ skeleton นี่ก็อันตรายนั่นแหละเอ้ยไอ้มันหลอกยิงซอมบี้เออ โอ้ย โอ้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 ชิบหายละ อืม โอเคมา เหลือแค่มึงคนเดียวแล้วเหลือแค่มึงคนเดียวแล้วไปไป มีกี่ตัวกันแน่วะ skeleton นี่น่ารำคาญสุดละ creeper ไม่ได้อะไรชุดเกราะ โอ้โห สภาพ โอเคมา ลองใช้ขวานนี่ดิ โอ้แมงมุมแมงมุมแมงมุมใจเย็นใจเย็นครับน้องใจเย็นครับนอนใจเย็นครับนอนเปิดแล้วซับร้อนแบงวันไปบุษซับนอนนอนเดี๋ยวพี่จักช้อน อ่า โอเค โอ้ย ไอ้พวกบ้า ไม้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  โอเคตัดสักหนึ่งกองแล้วกัน ตัดสักหนึ่งกอง ไม่มีท็อตซะด้วย บอกว่า creeper ไม่ระเบิดเสียวหลังเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห อะไรวะเนี่ย ไม่เออ บัดโถเอ้ย จะไม่ให้ผมมีโอกาสตัดไม้มั่งเหรอ อย่างนี้เราก็อย่างนี้แล้วเนี่ย เออ โอเคขอบใจมาก creeper เมื่อไหร่จะเช้าวะพวก monster บ้าๆนี่ก็จะได้หายไปสักที บัดโถ ไม้ผม โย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 ใจเย็น บัดโถเอ้ย ธนูเหรอธนูเหรอ ธนูเหรอธนูเหรอ ธนูเหรอ ธนูเหรอธนูเหรอโหลดแบบดิจิตอล โหลดแบบดิจิตอลครับน้องๆสามบล็อก โหมืดมากมองไม่มองอะไรไม่ค่อยเห็นเลยว่ะ มืดมากแต่ก็ใกล้เช้าแล้วนะ โอเคเดี๋ยวตัดไม้ตัดไม้ตัดไม้ อืมตัดแค่นี้ก็คงพอแล้ว โอเคโอเคเร็วๆๆโอเคไอ้พวกซอมบี้หรือ skeleton นี่คงโดนแดดเผาเละแน่ มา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  โอเคได้ยี่สิบหก ได้ยี่สิบหกท่อน เอาดิมาขอบคุณครับน้อง creeper โอเคตัดได้ครบหกสิบสี่อันแล้วกันไม้อะ โอ้ยโอ้ยเออเออต้นไม้ช่วยอะไรนายไม่ได้หรอกซอมบี้ก็โง่ออกมาเนาะโง่ออกมาเนาะ แล้วก็โง่เดินออกมาเนาะ โอเค เร็วๆๆรีบตัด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  สามสิบหก โอเคได้สามสิบหกแล้ว โอเคเร็ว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  เมื่อคืนไม่ได้นอนเลยเนี่ย เอาละ อีกหมู่บ้านหนึ่ง อยู่ใกล้กันพอดีเลย อุ้ยธนู ที่พวกโจร drop มาด้วยว่ะ ที่พวก pillager drop villager พิล มาเลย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  อยากได้ดาบนั้นเลยเว้ย อยากได้ดาบนั้นเลยเว้ย สี่สิบเก้าแล้วครับ มาสี่สิบเก้าแล้วเว้ย โอเค บุกคืนดีไหม หมู่บ้าน หมู่บ้านอีกอันนึงโอเค รอแป๊บนะเดี๋ยวจะเอาไม้ไปขายเดี๋ยวนี้แหละ คงได้ตังค์มาเป็นล้าน มามามาใกล้ครบแล้วใกล้ครบแล้วใกล้ครบแล้ว ห้าสิบเก้าแล้วเว้ยมา รอแป๊บนะหมู่บ้านอีกอีกแห่งหนึ่ง หมู่บ้านเราอยู่นู่น โอ้โหมองไม่เห็นละ ย้ายมาอยู่นี่ดีปะเนี่ย โอเคมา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 หมู่บ้านหมู่บ้าน ไม่ใช่หมู่บ้านนี่ไม้ โอเคครบหกสิบสี่ละ โอเคมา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 หมู่บ้านหมู่บ้านหมู่บ้าน นี่สินะ เอาละ ว้าว ที่นี่สินะ นี่ ลุงอ้าวว่ามีอะไรหรือเปล่าผมเอาไม้มาขายครับ โอ้หกสิบสี่ท่อนเนี้ยเหรอโอ้หนึ่งล้านบาทอยู่ในนี้น่ะ ในนี้เหรอลุงใช่โอ้ เอาละเอาไม้มาแล้วก็เอาเงินไปโอ้โอ้ ขอโทษทีลุง รีบส่งมาโอเคเรียบร้อยแล้วลุง พูดจาไม่ค่อยดีเลยฮะ ไม่เป็นไร อย่างน้อยเราก็ได้เจ้า เจ้านี่มาละ โย มันต้องงดงามมากแน่ๆโอ้โห โคตรเยอะที่เราไม่ได้ฝันไปใช่ไหมเนี่ยมาเฮ้ยอะไรเฮ้ยอย่ามายุ่งกับทรัพย์สินของคนอื่นลุง ไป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  เอาละเออว่าแต่หมู่บ้านเราอยู่ไหนวะ โอ้เดี๋ยวกลับหมู่บ้าน หมู่บ้าน จำได้ว่าทางเข้ามันจะมีไอ้อันนี้ ไอ้บ้านปรุงยา อืมอยู่ไหนวะ อุ้ยนะพี่เลเจอร์ อยู่ไหนวะ ว้าวเกือบร่วง อยู่ไหนวะบ้านเรา อยู่ไหนวะ โทษทีแกะ เฮ้ยบ้านเราอยู่ไหน หืม กำลังกลับหมู่บ้านเราวะ เออ ไม่นะอย่าบอกนะว่าผมหลงอีกแล้วเอ้ยไม่ใช่ มีตั้งสองหมู่บ้านอ่านั่นไงเจอละ เอาละมา damage ดาบ netherite นั่นคงต้องแรงมากแน่อ่า อืม <coughs> มีตัวให้ทดลองพอดีเลย ถือกระดูกอยู่เหรอ กระดูกเป็นอาวุธให้นายไม่ได้หรอก เอ้า เฮ้ยอย่าด้วย อืมอ่านั่นไง เอาละลุง เฮ้ยใครอะลงมาเลย ลุงผมมาซื้อชุดนี่โอ้ยคนจนอย่างเองจะไม่เหรอเอ้าลุงคนอุตส่าห์มาซื้ออ่ะนี่ดูเอา เนี่ยโอ้โห มีเงินโคตรเยอะ เอาละมา มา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  เออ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 อะไรเนี่ย ไม่ใช่ไม่ได้จะใส่ อ่า ละแล้วนั่นใส่ไป เอานี่ไปด้วย เดี๋ยวกันนี่อ่ะอ่ะ เอาละได้เวลาทดลองแล้วโว้ย อยู่ไหน เฮ้ยลองกับบัวหน่อยก็ยังดีว่ะเฮ้ยเดี๋ยวพี่เลเจอร์ข้างๆเออจริงพี่เลเจอร์ มาเอ้ยแป๊บนะ เตรียมของเลยแล้วกัน พี่เลเจอร์อยู่ไหนพี่เลเจอร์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  เฮ้ยลองลองกับบัวหน่อยก็ยังดีว่ะ นี่ อุ้ยเมื่อกี้ตีทีเดียวแตกอู้ ตีทีเดียว อืมวัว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  โอ้ไกลมืดละ น้องวัวเอ๋ยมันนี่มาโอ้โห damage แรงชะมัด damage แรงชะมัดเลยอะอุ้ยรังผึ้ง damage แรงว่ะ เอาละเดี๋ยวเวลาแล้วเว้ย enchant แบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยเอ๊ะเดี๋ยวนะถ้าเราลอง เอ่อชาวบ้านสักคนนะ หวังว่าคงไม่ว่ากันนะจ๊ะเดี๋ยวจัดงานศพให้ เดี๋ยวจัดงานศพให้นะจ๊ะ เอ้าตีสองครั้งตาย เฮ้ย การฆ่าวัวเขาบอกว่าคงไม่ว่าเหมือนกันน่ะนะ อุ้ย damage แรงชะมัดเลย ไปละโว้ยไปละโว้ย